โดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามให้เป็นที่พอพระทัยพระเจ้าขอพระองค์ทรงเมตตาชำระชีวิตของเราทั้งหลายในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนพี่น้องเราอธิษฐานเผื่อสุขภาพร่างกายของเราเนาะอย่างเจาะจงให้ร่างกายของเราแข็งแรงให้จิตวิญญาณของเรามั่นคงขึ้นในพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาอวยพรสุขภาพร่างกายของเราทุกคนในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นคนสูงวัยจะเป็นเด็กก็ตามขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาปกป้องชีวิตเราทั้งหลายผู้เชื่อในพระเจ้าให้เป็นคนที่แข็งแรงมั่นคงในร่างกายพระเจ้าค่ะแล้วก็ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาให้จิตใจจิตวิญญาณความเชื่อของเราได้เข้มแข็งขึ้นในวันต่อวันพระเจ้าค่ะแม้ว่าจะผ่านเหตุการณ์ที่จะเจ็บป่วยหรือผ่านเหตุการณ์ที่จะต้องถูกทดสอบความเชื่อก็ขอให้เราทั้งหลายได้ผ่านพ้นไปด้วยดีพระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาอวยพรเราทั้งหลายในนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนพี่น้องเราอธิษฐานเผื่อพี่น้องที่กำลังเดินทางมาขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาปกป้องที่จะนำเขามานมัสการพระเจ้าที่นี่ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรบรรดาพี่น้องที่กำลังเดินทางมาปกป้องกันความปลอดภัยปกป้องที่เขาจะตัดสินใจมานมัสการพระเจ้าพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรในทุกวิถีการที่เขาจะได้มาหาพระเจ้ามานมัสการพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาอวยพรผู้เชื่อทั้งโลกนี้พระเจ้าค่ะทั้งประเทศไทยนี้ที่จะได้รับการอวยพรการปกป้องในการเดินทางไปนมัสการพระเจ้าและการนมัสการพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเราสรรเสริญพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนอธิษฐานเผื่อผู้ที่มีภาระหัวใจอยากจะให้อธิษฐานเผื่อวันนี้มีเมื่อเช้ามีคนส่งข้อความมาบอกว่าจะอธิษฐานเผื่อวันเกิดใครอย่างพิเศษครับมีชื่อไหมครับ ฮะ อ๋อวันเกิดคุณแม่น้องอาร์ตใช่ไหมครับหรือเมย์ ครับขอพระเจ้าอวยพรวันเกิดอย่างพิเศษด้วยแล้วเดี๋ยวเราจะได้อวยพรอีกทีหนึ่งใครเกิดอีกไหมครับ อ๋อ คนนู้นใช่ไหมครับคุณพินนะครับขอพระเจ้าอวยพรอย่างเจาะจงนะครับแล้วก็พี่น้องอยากให้อธิษฐานเผื่ออะไรเป็นพิเศษเดี๋ยวเราจดระลึกไว้เดี๋ยวเราจะอธิษฐานต่อไปเรื่อยๆนะครับอธิษฐานสามารถอธิษฐานต่ออย่างต่อเนื่องไปได้เรื่อยๆนะครับหลังจากเราเรียนพระวจนะเรานมัสการเรา อะไรนะเขาเรียกว่าเราฟังเทศนาเราก็ยังจะอธิษฐานต่อในระหว่างนั้นได้เสมอนะครับอธิษฐานเผื่อคนที่เกิดในวันนี้และก็ขอพระเจ้าอวยพรอย่างเจาะจงพระเจ้าค่ะที่ขอคำอธิษฐานเผื่อนั้นเธอจะได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีการอวยพรที่มาจากพระเจ้าอย่างเจาะจงพระเจ้าค่ะในภาระการงานปัญหาต่างๆนั้นจะได้รับคำตอบที่มาจากพระเจ้าและขอให้เป็นปีแห่งการอวยพรขอให้เป็นปีแห่ง การประสบความสำเร็จในความคิดความฝันและเป้าหมายในชีวิตขอให้เป็นปีแห่งการที่พระเจ้าจะทรงใช้และเป็นผู้รับใช้พระเจ้าได้ในของประทานที่พระเจ้าทรงประทานแก่ท่านในวันนี้ในปีนี้พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรที่จะให้คำตอบในก้าวย่างในอนาคตในวันพรุ่งนี้ในปีนี้ในปีต่อๆไปให้ชีวิตการงานนั้นประสบความสำเร็จและเป็นผู้รับใช้พระเจ้าถวายพระเกียรติพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน นะครับเราเชื่อว่าการเราที่เรามาอธิษฐานมาแสวงหาพระเจ้ามานมัสการพระเจ้าเป็นการที่จะทำให้เราเองเปิด ชีวิตฝ่ายวิญญาณเพื่อจะพบพระเจ้าให้มากขึ้นในทุกๆวัน ฮาเลลูยาเราสรรเสริญพระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันดีไหมขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะนำเราในการศึกษาพระวจนะพระเจ้าในเช้าวันนี้ด้วยกันขอให้พระวจนะพระเจ้าในเช้าวันนี้เป็นพระวจนะที่นำชีวิตของเรานั้นให้ใกล้ชิดพระเจ้ามากยิ่งขึ้นขอให้พระเจ้าทรงโปรดตรัส ผ่านผู้รับใช้พระองค์และขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาอวยพรชีวิตเราทั้งหลายผ่านพระวจนะพระเจ้าวันนี้ให้เราได้เข้าใจในข้อล้ำลึกในพระวจนะนั้นเพื่อจะนำเป็นประโยชน์ให้ก่อให้เกิด การใช้ชีวิตอย่างถวายพระเกียรติพระเจ้าและเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่ดีมากขึ้นการเติบโตในพระเยซูคริสต์มากยิ่งขึ้นเราทั้งหลายสรรเสริญพระองค์และอยากจะใกล้ชิดพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ตบมือต้อนรับพระคำพระเจ้าในเช้าวันนี้ด้วยกันพี่น้อง